เดี๋ยวมาดูสุดบูมของจานกอล์ฟครับ อันนี้ทำคันเรียบร้อยแล้วนะ นี่ทำชั่วโมงครับ พรุ่งนี้ก็จะขนดินทำทางครับ วันนี้ไม่มีหกล้อครับหกล้อ กลับบ้านหมดแล้ว เพราะว่าไม่มีงานครับ เขาบอกว่าเราทำแต่ชั่วโมงเขาก็เลยหนีกลับบ้านไปแล้วครับ ก็ช่วงนี้งานขนดินไม่ค่อยมีครับ ก็เลยต้องทำชั่วโมงเพื่อเอาชั่วโมงนี่แหละไปใช้งวด ใช่ไหม <laughs> มิมล้อเหล็ก
เลยทำไปเลย
มิมล้อเหล็กอะไรนะ
ทำไปเลย
ทำไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะจอด
หกล้อก็จอดใช่ไหม
จอดสักปีหนึ่ง
<laughs> บางทีก็มันไม่มีงานจริงๆครับเราก็ต้อง
ไม่ไปวิ่ง
มีแต่ไม่ไปวิ่งใช่ไหมทำไมเราเลือกทำชั่วโมง บางคนบอกว่าทำไมแมคโครเลือกทำชั่วโมง ทำชั่วโมงเนี่ยก็คือเงินมันได้ดีกว่าวิ่งดิน แต่ว่าเราก็ต้องเอางานทั้งดินทั้งชั่วโมงนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีงานดินก็ทำชั่วโมงครับ ใครที่มีแมคโครก็นี่แหละ มันได้เปรียบหกล้อตรงนี้แหละ ตรงนี้จะเอาออกหมดไหมนี่ เอาออกหมดไหมนี่ จะเป็นไข่ปลาไหมเนี่ย
ถ้าเป็นไข่ปลาเลยดีเขาไม่ต้องซื้อปลามาเลี้ยง
จันก็บอกว่าถ้ามันล้วงสุดๆอ่ะ
ต้องซื้อปลามาปล่อย
เดี๋ยวดูมาดูว่าเขาจะเอาหมดไหมอ้าวถึงไหมเอ้ยเกือบเอ้ยอีกนิดนึงหรือพี่อีกนิดนึงไข่ปลานะเว้ยโอ้โหนิดเดียวเฮ้ยต้องเอาให้หมดนะเห็นไหมจันก๊อฟจะไม่ปล่อยให้เป็นไข่ปลานะ เขาจะ
กลัวมันจะนั่นบอก
กลัวมันจะเสียชื่อเสียง
ไม่เวลากลัวมันจะแพร่พันธุ์บอก
อ๋อ <laughs> กลัวมันจะขยายพันธุ์ต้องเอาออกให้หมดนะ มันเป็นสูตรของคนขับแต่ละคนบางทีเขาก็ทำงานสะอาดนะบางทีบางคนก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เป็นไข่ปลา เขาต้องทำแบบเนียนๆหน่อย ไม่อยากให้เป็นไข่ปลาครับ
ยังไงว่าติด
เนี่ยอาทิตย์วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ครับ พรุ่งนี้หวยยังไม่ออกนะครับเป็นวันแรงงานครับ วัน
ทำงานไหมนี่
แรงงานแต่เราก็ยังทำงาน
ทำงานสองแรงนะพวกเนี้ย
พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นสองแรงครับ เอ๊ไข่ปลาเนี่ยต้องเอาออกให้หมดนะ ไอ้ก้อนนี้น่าจะไม่ได้ครับ
มันจะไม่ได้นี่ลงมาตรงนี้ก็ได้หมด
ไหน เอาลงมาตรงนี้ป่ะ อาจารย์ก๊อฟจะพยายามเก็บไข่ปลาให้หมดเลยครับ อันนี้ไข่ปลาน่าจะเป็นไข่ปลาไดโนเสาร์นะ เพราะว่ามันใหญ่มาก พรุ่งนี้เอาดินออกครับประมาณ100 กว่าเที่ยว ก็จบเลยครับ เอาไปทำทางแล้วก็ไปถมที่ยกบ้าน วิ่งปากบ่อครับ แต่ดินโคลนเมื่อวานเอาไปเมื่อวานดินโคลนเท่าไหร่100โอ้ ตัดต้นไผ่แล้วครับ อันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ก็คือเอาดินเนี่ยไปวางกั้น ไม่ให้ดินสไลด์ ก็คือมันกินเดนเขาฝั่งโน้นครับ อาจารย์ก็ขึ้นไป slope อีกครับ ไม้ไผ่ก็ปลูกมีประโยชน์นะ เอาไปทำเป็นรั้วก็ได้ กินหน่อไม้ก็ได้ครับ อ้าว ไข่ตัวใหญ่ตกไปแล้วครับ วันนี้อากาศลมเย็นสบายทั้งวันครับ แดดไม่มีครับ บรรยากาศดีมากเลยไข่ปลา เพราะว่าน่าจะตกที่อื่นครับฝนไม่ได้ตกที่ โซนอำเภอบ้านกรวดนี่จะแรงมากครับ ไม่แรงจะเยอะ ใช่ไหม <laughs> เอาให้สุดไปเลยลูกพี่ อย่าให้มีไข่ปลาหลงเหลือนะ เต็มระบบแล้วครับคันนี้
รั่วนะ
ไม่มีฮะ
รั่วนะ
ไม่รั่วเต็มระบบแล้ว
อ๋อ นึกว่ารั่วเต็มระบบ
ไม่มีรั่ว มีซึมเล็กน้อย <laughs> ความร้อนไม่ขึ้นครับคันนี้
เกเสีย
เกเสีย <laughs> เกไม่เสียหรอกความร้อนไม่ขึ้นจริง ก็ ไม่มีโหลดครับ สู้ ฟืดฟาด อันนี้เขาเร่งอะไรนะ โหมดอะไรนะ
S
โหมด S ครับคันเร่งสุดไหม คันเร่งสุดเลยครับ ประหยัดน้ำมัน เราเติมวันละ
5,000
2,500 ครับ เมื่อวานเติม 3,000 วันนี้เติม 2,500 เอง ขุดทั้งวันครับ ถือว่าประหยัดมาก ใครที่เลือกซื้อแมคโครครับเราแนะนำเลยนะครับ140 Super XM ครับ หรือว่าจะซื้อ 140 รุ่น 11 เลยก็ได้นะ อันนั้นยิ่งประหยัดน้ำมันครับ